ใช่ค่ะ ก็จริงๆแล้วเราเองก็คือทำแบรนด์ Self Story ด้วยเกี่ยวกับเอ่อ skin care lifestyle product อะไรเงี้ยค่ะ วันนี้ก็ได้มามีโอกาสมาร่วมกับ Shopee กับ เอ ไอ เอส ด้วยค่ะ
นานๆออกทีเจอพี่เป้แซวยับเลย
พี่เป้คือวางระเบิดหนูมากแล้วก็หายไปแล้วเนี่ยตอนนี้ทิ้งหนูไว้ค่ะ
เหมือนที่เขาแซวไหมคะ
ก็อ่าเขาแซวอะไรนะ
อ่ะมีเลิกยังมีเลิกยัง
ยังไม่มีเลิกอะไรทั้งนั้นค่ะ ก็คือจริงๆแล้วอ่ะที่ล่าสุดก็คือไปร่วมงานแต่งของพี่เป้วงไม้มาใช่ค่ะ
อ่าเมื่อวานนี้
ใช่ค่ะ
ไม่ได้ไปมองแนวทาง
ค่ะ
ไม่ไม่ใช่ค่ะก็ไปแสดงความยินดีเพราะว่าพี่เป้ก็รู้จักกันอยู่แล้วอะไรเงี้ยค่ะก็ไปแสดงความยินดีมากกว่าค่ะช่วงนี้ก็เพื่อนๆแต่งเยอะเดิน
งาน
นั่นน่ะสิเออมีถามพี่ว่านหรือยัง
สายงานแต่งค่ะ ไม่มีค่ะเราเป็นผู้หญิงเราไม่พูดก่อนเราเงียบๆเอาไว้ค่ะ
พี่ว่านมีเกริ่นบ้างยังคะ
เออ
คือจริงๆแล้วอะเขารู้ว่าตอนเนี้ยเราเรากำลังโฟกัสกับเรื่องงานแบบมากๆเลยอะไรเงี้ยค่ะเราก็คือเราพูดแล้วเราน่าจะ ไม่ใช่เร็วๆนี้แน่นอนอะไรเงี้ยอยากทำงานก่อน
เขามีท่าทีไหมล่ะไหนๆก็เพื่อนๆแต่งเยอะขนาดเนี้ย
เขาก็บอกว่าอืม แบบนี้ก็ดีเนาะอะไรเงี้ยหมายถึงว่าแบบบรรยากาศงานอะไรเงี้ยค่ะแต่ก็ไม่ได้พูดกับเราตรงๆอะไรเงี้ยเพราะว่ารู้ว่าเราเราแบบว่าน่าจะยังไม่พร้อมไงค่ะ
อ่าอันนี้เขาเริ่มหยอดแล้วนะ
ก็หยอดเขาก็ชอบหยอดไปเรื่อยบางทีหนูก็มาอ่านเจอในข่าวก็ตกใจเองเหมือนกันเพราะเขาก็ไม่ได้พูดกับเราตรงๆอะไรเงี้ยค่ะ
กี่ปีแล้วคะกี่ปีแล้ว
โอ้ เอาจริงไหมไม่ค่อยได้นับเลยน่าจะประมาณสี่นะคะประมาณสี่ค่ะ
เป็นไงบ้างสี่ปีแล้ว
ก็โอ้ยดีค่ะก็จริงๆก็คือเรื่อยๆดูแลกันไปเรื่อยๆเป็น คือหลายๆคนจะบอกว่าไม่หวือหวาจริงคือชีวิตจริงคือเราก็ไม่หวือหวาเรารู้สึกว่าแบบให้มันเรียบง่ายมันน่าจะอยู่ได้ยาวกว่าอะไรเงี้ย
คุณพ่อคุณแม่ครอบครัวมีข่าว
คือคุณพ่อคุณแม่ก็ดูอยู่ห่างๆค่ะคือก็ยังไม่มีเรื่องอะไรที่ทำให้เขาต้องออกโรง <laughs> แต่ว่าเขาก็ยังคอยดูอยู่ตลอดแล้วก็ถามไถ่ตลอดว่าเป็นยังไงอะไรเงี้ยค่ะ
แต่กับพี่ว่านี่ขั้นไฟเขียวแล้วให้ไฟเขียวเลย
คือสำหรับการที่แบบเออคบหาดูใจกันก็ก็โอเคแต่ว่าถ้าจะเลื่อนขั้นต่อไปก็ต้องไปคุยกับที่บ้านก่อนว่ายังไงอะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่
เราเองมีกำหนดไว้ไหมว่าจะถ้ากี่ปีแล้วถึงจะ เรื่องนี้
ไม่ได้มีกำหนดว่ากี่ปีแต่แต่ที่แน่ๆคือไม่น่าไม่น่าจะปีสองปีจากจาก plan งานของเราอะไรว่าตอนนี้ก็คือมี plan งานค่อนข้างแบบ แน่นเหมือนกันค่ะใช่
ขอลุยงานก่อน
ขอลุยงานก่อนค่ะตอนนี้เราเรารู้สึกว่าเป็นช่วงวัยที่เราอยากโฟกัสกับเรื่องงานมากๆ
จริงจังกับธุรกิจมาก
คือสำหรับตัวธุรกิจเองเนี่ยก็เป็นเป็นธุรกิจที่ทำกับน้องสาวกับเฟย์ด้วยก็คือช่วยกันดูอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราก็เหมือนกับ ตอนไหนที่คนไหนมีงานในวงการเยอะอะไรเงี้ยช่วงเนี้ยฟางก็จะทำงานในวงการออกออกเป็นเหมือนเบื้องหน้าเยอะอะไรเงี้ยเฟย์เขาก็จะช่วยดูเบื้องหลังของแบรนด์อะไรเงี้ยค่ะก็คือช่วยช่วยกันไปเป็นเหมือนแบบเป็นธุรกิจที่เราค่อยๆให้มันเติบโตไปพร้อมๆกับเราอะไรเงี้ยค่ะใช่ค่ะ
กับออนไลน์เป็นไงบ้างคะธุรกิจตอนนี้กับออนไลน์
กับออนไลน์ก็คือเป็นช่องทางหลักเลยเพราะว่าจริงๆแล้วอะเราทั้งสื่อสารกับแฟนๆแล้วก็ลูกค้าก็ผ่านช่องทางออนไลน์ทั้งหมดอะไรเงี้ยค่ะใช่
อย่างวันนี้
ใช่วันนี้ก็รู้สึกว่าเป็นเป็นเขาเรียกว่าเป็นจุดร่วมที่ดีของทั้งผู้ขายแล้วก็ผู้ซื้อเพราะว่ามีโปรโมชั่นดีๆเยอะแยะมากมายค่ะ
เหมือนเราอยากได้โปรโมชั่นมากเลย
ฝากร้าน
<laughs> ใช่ค่ะอยากได้มากเลยค่ะเรารู้สึกว่ามันมันตอบโจทย์สำหรับสำหรับทั้งผู้ซื้อแล้วก็ผู้ขายด้วยคือใจดีมากๆค่ะขอให้ไม่มีเขาเรียกว่าอะไรไม่มีโซลเอานะคะให้ใช้กันได้ไปเรื่อยๆค่ะ
<laughs> ทั้งไอ เอ เอส ทั้ง Shopee
ฝากร้านเลยค่ะฟาง
ก็ฝากร้าน Self Story ด้วยนะคะก็สามารถเข้าไปดูได้นะคะไม่ว่าจะเป็นช่องทางใดๆนะคะหรือว่าเข้ามาดูใน ไอ จี ฝั่งเองก็ได้นะคะค่ะ
โอเค
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ